วันนี้เรามาทำขนมเผือกนึ่งกันนะคะ ซึ่งรสชาตินุ่มหอมกลมกล่อมเข้มข้นทำขายได้เลยนะคะเพื่อนๆ เรามาเริ่มทำกันเลยจ้า เราจะใช้เผือกดิบนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม เอาไปนึ่งให้สุกก่อน แล้วก็กุ้งจะเอามาปั่นเลยนะคะ ใส่กะทิส่วนที่หนึ่งไป เจ็ดสิบ กรัมนะคะ เราจะได้ปั่นง่ายๆ แล้วพักไปก่อนนะจ๊ะ ทีนี้เราจะใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะ สองช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แป้งมัน สองช้อนโต๊ะ แป้งเท้ายายม่อ ยายม่อม สองช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าสามแป้งให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้กะทิส่วนที่สองอีก เจ็ดสิบ กรัมนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ค่อยๆนวด ค่อยๆตะล่อมจนหมดผงแป้งนะคะ พอเขาหมดผงแป้งเสร็จปุ๊บ เราจะนวดต่อค่ะ สิบ นาทีนะคะ ที่ต้องกะที่นวดเพราะว่าเวลาขนมเขานึ่งเสร็จมาแล้วเราทิ้งไว้ขนมเขาก็ยังนุ่มอยู่นะคะ แต่ถ้าเราไม่นวดเนี่ย เราตั้งขนมทิ้งไว้อะ ขนมเขาจะแข็งกระด้าง อันนี้กะทิยังใช้ไม่หมดนะตัวเอง นวดต่อ พอนวดครบเวลา สิบ นาทีเราก็จะใส่กะทิทั้งหมดนะคะ ที่เหลือเนาะ นวดเข้าไปแล้วปรุงรสด้วยค่ะ เกลือ หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็เผือก เอ่อ น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งร้อยสิบ กรัมนะคะ แล้วก็เผือกนะคะ ที่เราไปปั่น ที่เราไปปั่นไว้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันเลยนะ ทีนี้เราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่มะพร้าวทึนทึกที่ขูดฝอยนะคะ อีก เจ็ดสิบห้า กรัมนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน พักแป้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที ระหว่างนี้นะคะ เราก็ไปตั้งหม้อซึ้งเตรียมนึ่งขนมกันได้เลยค่ะ แล้วทีนี้กุ้งจะชา เอากุ้งจะเอาถ้วยอันนี้นะคะ ไปนึ่งก่อนสัก ห้า นาทีนะคะ เพื่อต้องขนมเขาจะได้ร่อน พอครบ ห้า นาทีเสร็จปุ๊บ ลองดูนะคะ ถ้ามีขนม อ่า มีน้ำหยดแล้วก็เอากระดาษทิชชู่ซับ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 ไว้เนาะ แล้วก็มาหยอดขนมกันเลยค่ะ ใช้นึ่งเวลาจับเวลาตั้งแต่น้ำเดือดนะคะ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วพอเขาสุกแล้วเราก็จะพักขนมให้เย็นสนิทเลย แล้วค่อยเอามาแซะออกจากถ้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ พอขนมเย็นสนิทปุ๊บเราก็เอาแซะออกจากถ้วยเลยค่ะ ถ้าไม่บอกเราก็คิดว่าขนมกล้วยเนาะว่าป่ะ แต่รสชาติขอบอกเลยนะ อร่อยเข้มข้นมาก ทำขายได้เลยนะคะเพื่อนๆ อร่อยจริงหอมเผือกหอมแบบมันเข้มข้นอะ ลองทำกันดูนะคะ